กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox วันนี้เรามาอยู่ในหน้า home ของเรานะคะ วันนี้ jay Pao จะมาสอนการ add กันนะคะ โอเคค่ะ งั้นจะเริ่มกันเลย หรือจะไม่เริ่มนะจ๊ะเผื่อไม่เริ่มก็ออกจากคลิปนี้ไปนะคะ อย่าเผื่อจะเริ่มแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะเผื่อไม่กดเจ๊เอ้ย ลูกศรมันมาต้อนใส่เนาะ ลูกศรมันมาต้อนใส่เนาะ อ่ะ ลองใช้ดีกว่า โอเคนะคะ ขั้นแรกนะคะ กดไปที่นี่นะคะ confirm เพื่อนนะคะ กดไปเลยค่ะ จิ๊ก กดไม่ได้ โอเคนะคะ นี่นะคะ เพื่อนของดิฉันที่จะมาให้เอ็นนะคะ สี่คน โอเค นี่นะ กดสิ ต้องให้ฉันใช้มือกด โอเคนะคะ ไม่ใช่ ไม่ นี่นะคะ วงกลม ไว้ กดเข้าไปเลยนะคะ ลบก่อน ลบยังไงวะ โอเคนะคะ กดเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราพิมพ์ชื่อว่า นี่ ตัวนี้ รู้ใครๆรู้แล้ว ก็ ก็ไม่ต้องรอพิมพ์นะคะ พิมพ์ไปเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ ชื่อนี้นะคะ โอเค กดส่ง จึ๊บ นี่นะคะ เดี๋ยวมีสองคน อันนี้ใคร jay Pao อันนี้ใคร คนอื่น แต่ต้องดูชื่อนะคะ ต้องดูชื่อก่อน นี่ชื่อจะเหมือนกัน แต่ตรงนี้ไม่เหมือนกันนะคะ ของฉันจะเป็นเลิฟนะคะ โอเค เจ้าเปิดเข้าไปเลย นิ่งหลอกเจ้า <laughs> กดเข้าไปเลย โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในหน้า Roblox ของเราแล้วนะคะ ใครอยากรู้เพิ่มเติมอะไรในคอมเมนต์ ไม่รู้เราจะเปิดได้ไหม อ่านเอานะคะ อังเปา อายุสิบปี สวัสดีค่ะผมชื่ออังเปานะคะ อายุสิบปีค่ะ อะไรอ่ะ อันนี้คืออิโมจินะคะ นี่เพื่อนของเปาเยอะไหม ใครอยาก add จะพึ่งนะ เออเพยใครอยาก add นะคะ ใครว่าเออ add ไม่ได้หมดแล้ว ก็ก็ต้องมาตรงนี้นะคะ นี่ กดตรงปุ่มสองจุดจึ๊บ กด ที่จริงของคนอื่นจะมีแบบนี้นะ เราจะขึ้นรูปหน้าเอ้ยแบตหมดค่ะ เอาช่างเถอะ เราก็จะขึ้นรูปหน้าตรงนี้นะคะ ให้ทุกคนแคปหน้าก่อนให้เสร็จก่อนนะคะ โอเคค่ะใช่ไหมคะ โอเค ไว้ ไว้ ก็สำหรับแค่นี้นะคะ ใครอยากเพิ่มเติมอีก เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวอังเปาวันวันเสาร์เดี๋ยวอังเปาพามาเล่นเกม เกม เออนี่ เกมนี้นะคะบ๊ายบาย ขอนับถอยหลังสองเออ เออ เออ บ๊ายบายทุกคน อย่าลืมกดใจให้เรานะคะบาย